สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Star Oracle นะคะ วันนี้เราจะกลับมาอ่านคลิปดวงรายเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะเริ่มกันที่เรื่องการงานกับเรื่องการเงิน แล้วก็เราจะทำสรุปภาพรวมให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราจะลองตั้งกล้องอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ เห็นหน้าไพ่ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาวราศีมังกรให้ความเคารพนับถือนะคะ ขอให้ช่วยเปิดใจ เปิดจิตเปิดใจส่งพลังงานให้ลูกสามารถอ่านไพ่สื่อสาร เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรได้อย่างมากที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวชุดแรกนะคะ เราจะเปิดไพ่สำหรับเรื่องการงานก่อนนะคะ เราจะจับไพ่ทั้งหมดห้าใบนะหนึ่งนะคะ สองนะคะ สาม สี่ และใบที่ห้านะคะ โอเค เราจะอ่านกันที่เรื่องการงานก่อนนะคะ โอเค ก็ช่วงนี้เป็นคนที่ไอเดียกระฉูดมากๆเลยนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แบบดีมากนะคะ ใน ในความคิดเนาะ มีความคิดเยอะไปหมดเลยตอนนี้ แล้วก็สถานการณ์รอบข้างอะค่ะ เรื่องหน้าที่การงานอะค่อนข้างเอื้ออำนวยด้วยนะคะ หรือถ้าจะมีสิ่งอะไรที่พี่ไพ่อยากจะเตือนนะคะ ก็คือให้ระวังช่วงนี้ให้ระวังคนที่เขาดูแบบเจ้าเล่ห์นิดนึง บางครั้งอะค่ะ อยู่กับคนฉลาดแบบยังไงดีอะ ใช้คำว่าฉลาดแกมโกงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับอยู่กับคนที่เขาเหมือนแบบเป็นคนฉลาดแกมโกงอะค่ะ เป็นคนที่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะรู้ว่าจุดไหนที่เขาจะมีประโยชน์ เขาอาจจะมาฉกฉวยผลประโยชน์จากเพื่อนๆก็ได้นะคะ อืม ก็ใบแรกนะคะ ก็คือเท่าที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ ในหน้าที่การงานของชาวราศีมังกรนะคะ มีความคิดริเริ่มนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีทรัพย์สิน หรือมีเงินทองมากขึ้น มีรายได้มากขึ้นนะคะ เริ่มกำลังมองหาอาชีพที่สอง หรืออาชีพที่สาม หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ เหมือนกับคิดว่าจะแตกยอดต่อยอดเพื่อทำอะไรมากขึ้นนะคะ อันนี้เราเห็นเลยว่ากำลังคิดอยู่มากๆนะคะ แต่ถ้าทำงานประจำอะค่ะ ก็เริ่มคิดว่าแล้วถ้าจะมีรายได้ที่สอง จะดีไหม จะทำอะไรดีนะคะ แล้วก็สถานการณ์รอบๆตัวค่ะ ก็เอื้ออำนวยนะคะ พอเวลาอยากจะทำอะไรอะค่ะ เป็นไพ่ The Magician เนาะ ก็จะรู้สึกว่าได้ดั่งใจไปหมด คิดอะไรก็เป็นไอเดียที่เป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกให้ระวังอะค่ะ ก็คือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงสถานการณ์หรือคนที่จะทำให้เราติดกับหรืออยู่ในกับดักได้นะคะ หรือเขาอาจจะพูดอะไรที่มันแบบเกินจริงอะ แล้วเราก็คล้อยตามเนาะ ให้ระวังคนที่พูดอะไรเกินจริง แล้วก็ค่อนข้างขายฝันนิดนึงนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เนาะ ส่วนใบที่ส ม ตอนนี้ค่ะมันสอดคล้องกับใบแรกเลย เพราะว่าใบแรกเนี่ยคือเจ้าไอเดียช่างคิดนะคะ อยากมีรายได้ อยากทำธุรกิจ อยากทำอะไรหลายๆอย่างเลย ในความคิดอะก็รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าทำ อันนั้นก็น่าทำ ให้หยิบมาสักไอเดียที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นไปได้ที่สุดนะคะ แล้วมันจะทำให้เพื่อนๆอะมีกรอบความคิดที่แคบลง แล้วก็มีโอกาสสำเร็จได้นะคะ เนี่ย แล้วพอเหมือนประมาณว่าคิดไอเดียนั้นออกค่ะ ถ้าจะลงทุนนะคะ ก็ลงทุนได้เลยนะ เอาเงินเก็บที่มีหรือจะเอาสินทรัพย์ที่ตัวเองมีอะค่ะ ไปทำให้มันงอกเงยขึ้นได้ พี่ไพ่บอกว่ามีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่มันจะงอกเงยขึ้นมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็หน้าที่การงาน แล้วก็สิ่งที่คิดจะลงมือทำอะค่ะ มันก็จะนำพามาสู่ความเข้มแข็งมั่นคงนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอะค่ะ สิ่งที่คิดว่าจะริเริ่มทำเพิ่มเนี่ยค่ะ ก็จะงอกเงยเจริญเติบโตนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนพนักงานที่ทำงานประจำอะค่ะ วันหนึ่งอะสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอะค่ะ อาชีพที่สองหรืออาชีพเสริมเนี้ย วันหนึ่งจะกลายเป็นอาชีพหลักที่ทำให้เรามั่นคงเข้มแข็งนะคะ ขอให้เพื่อนๆอะเลือกไอเดียที่ดีที่สุด สิ่งที่รักที่สุด การที่เราได้ทำสิ่งที่รักอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขเนาะ แล้วทำมันได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองหยิบไอเดียทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นคนมีฝีมือนะคะ เป็นคนมีฝีมือ เป็นคนเจ้าความคิด เป็นคนที่มีความแบบหัวการค้า อยากรวยแล้วตอนนี้อยากสร้างทรัพย์สินเนาะ แล้วก็เลือกไอเดียที่ดีที่สุดอะค่ะ เอามาทำนะคะ เอามาทำ มันจะเกิดแบบ มันจะเกิดผลได้เร็ว แล้วก็จะสร้างความมั่นคง จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำนะคะ โอเค สำหรับการงานมีประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่การเงินกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอล้างไพ่แล้วก็สับไพ่แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกไพ่สำหรับเรื่องการเงินนะคะ เมื่อกี้การงานของเพื่อนๆชาวราศีมังกรโอเคเลยนะคะ สิ่งที่เป็นไอเดีย สิ่งที่เป็นความคิดอะค่ะ เลือกหยิบสิ่งที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราถนัดที่สุดเลย เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขที่สุดเลย นำความสุขนั้นมาต่อยอดนะคะ แล้วความสุขจะเรียกพวกมาค่ะ จะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรที่กำลังคิดอยู่นะคะ โอเค เราขออนุญาตหยิบแทนนะคะ ห้าใบเหมือนเดิมนะคะ ใบที่หนึ่ง อืม อ่า การเงินก็ดีมากเลยค่ะ คือเรื่องการงานกับเรื่องการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนต่อเนื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงแล้วจะเล่าให้ฟังทีละใบนะ โอเคค่ะ นะคะ เนาะก็ อย่างที่บอกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าอยากคิดจะลงทุนหรือทำอะไรอะทำได้นะคะ สิ่งหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆมีความคิดริเริ่ม มีไอเดีย แล้วก็มีความรู้สึกว่า อ่ะ เราอาจจะอิ่มตัวกับงานประจำนะคะ สำหรับบางท่าน หรือบางคนก็จะรู้สึกว่า ทำมาตั้งนานแล้วอะ เออ ทำไมเราถึงเลือกที่จะเป็นมาทำให้เขาแบบ ร่ำรวยมากขึ้นหรอ ทำไมเราไม่ได้สร้างตัวนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรู้สึกว่าคิดอย่างหนักแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะ สำหรับการเริ่มต้นที่จะทำอะไรที่ทำให้เงินงอกเงยขึ้นมานะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำอะค่ะ มันคือการสร้างรากฐานนะคะ เราปลูกอะไรเราจะได้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ความใส่ใจ สร้างความรู้แล้วก็เต็มใจจริงใจในกับธุรกิจที่อยากจะทำนะคะ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้อะค่ะ ถ้าเลือกจากสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดชอบที่สุดนะคะ เพื่อนๆจะทำได้ดีและทำได้นาน แล้วก็เวลาทำอะค่ะ ก็คือค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไขไป สิ่งที่เพื่อนๆคิดนะคะ ตอนนี้ อยากให้ชีวิตตัวเองอะค่ะ ดึงดูดความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะ แล้วมันก็เป็นไปได้นะ อะไรก็ตามอะค่ะ ที่เกิดจากความใส่ใจนะคะ อันนี้เป็น Queen of Cups เนอะ เพื่อนๆมี Ace of Cups Ace of Cups เนี่ยคือการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นแล้วก็ Queen of Cups เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นกับสิ่งที่ตัวเองใส่ใจอะค่ะ แล้วเพื่อนๆนำความใส่ใจนั้นน่ะ มาขยายให้มันมากขึ้นนะคะ รากฐานมันจะมั่นคงขึ้นเนี่ย แล้วก็มีโอกาสได้แบบได้ทำจริงๆนะคะ สิ่งที่คิดมันเป็นจริงได้นะคะ ถ้าลงมือทำนะ ใช้ความใส่ใจ ถ้ายังรู้สึกว่ามีไอเดียประมาณเยอะมากเลย เลือกมาสักหนึ่งนะคะ เลือกสักหนึ่งที่ชอบที่สุด และรู้สึกว่าเป็นไปได้ที่สุด การเงินเดือนนี้โอเคเลยนะคะ ถ้าคิดว่าจะมีการลงทุนก็ทำได้ ถ้าคิดว่าจะ กอบโกยผลกำไรจากสิ่งที่เราได้ลงทุนไปก็ได้รับนะคะ สำหรับเดือนนี้สำหรับบางท่านที่ทำธุรกิจไปแล้ว หรือมีอาชีพที่สองไปแล้วอะค่ะ เดือนนี้จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ จากที่รู้สึกว่าก่อร่างสร้างตัวตอนนี้จะได้เริ่มเก็บผลแล้วนะ ดีมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่มนะคะ ถ้ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการเป็นไอเดียค่ะ ก็ลองเลือกไอเดียที่ดีที่สุดและหยิบออกมาทำนะคะ โอเค ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะ เปิดไพ่สำหรับภาพรวมให้นะคะ ว่าสรุปแล้วเดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรนอกเหนือไปจากเรื่องการงานการเงินที่น่าสนใจ ส่วนคลิปความรักเดี๋ยวเราจะทำแยกให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเมื่อกี้เราสับไพ่แล้วเราก็เคลียร์ล้างไพ่ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสรุป Mood and Tone ของเดือนนี้สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะมีอะไรที่โดดเด่น ไปนอกเหนือจากเรื่องการงานการเงินนะคะ อ่า ใบเดิมเลย ก็เดือนนี้มีความสุขนะคะ เป็นเดือนที่รู้สึกผ่อนคลายกว่าเดือนมีนานะคะ เป็นเดือนที่ร้อนแต่เพื่อนๆไม่ร้อนใจนะ โอเค เห็นความมุ่งมั่นนะคะ เนี่ย พอเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ คือพี่ไพ่ก็ขึ้นมาสนับสนุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมาย ก็ขอให้ทำนะคะ มีเป้า ตั้งเป้าหมาย แล้วก็วาง วางแผนการเดินทางของตัวเองให้ดีอะค่ะ การถึงเส้นชัยอะไม่ยากเลย แต่มันจะติดอยู่นิดนึงนะคะ มันอาจจะมีความคิดในใจ หรือมีความวิตกกังวลอยู่บ้างอะค่ะ ที่รู้สึกว่าถ้าลงทุนไปจะดีไหม ถ้าทำไปจะดีไหม สิ่งนี้กว่าเราจะมาเริ่มทำ คนอื่นเขาทำกันไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่ามันจะมี มันจะมีความคิดแบบเนี้ยได้นะคะ เพื่อนๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะรู้สึกว่า เราเข้ามาในสนามนี้ช้าไปกว่าคนอื่นหรือเปล่า แต่สิ่งที่เพื่อนๆมีอะค่ะ ความตั้งใจนะคะ และอยากจะบอกว่า คนอื่นไม่เหมือนเรา และเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เรามีความเฉพาะตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาเจอค่ะว่าจุดเด่นจุดขายจุดดีของเราคืออะไร จะไม่มีใครเหมือนเรานะคะเพื่อนๆ อย่าไปมองว่าตรงนี้มันมีคนอื่นเยอะแยะแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ไพ่ขึ้นมาบอกนะคะว่าแอบกังวลเนาะ ทัวร์มานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะคะ เป้าหมายในใจเส้นชัยของเพื่อนๆน่ะ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ไกลเกินจริงเลย สิ่งที่อยากจะให้ชีวิตตัวเองมั่นคง มีความรู้สึก มีความสุขกับการทำงาน เราได้ทำงานในสิ่งที่เรามีความสุข มีรายได้จากสิ่งที่เรามีความสุขอะค่ะ นั่นคือเป้าหมายของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อุปสรรคปัญหาค่ะ มันจะมาจากอารมณ์เนอะ บางทีพอทำอะไรไป มันอาจจะเกิดการติดขัดบ้างในช่วงแรกๆอะค่ะ ก็อยากจะให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไป บางอย่างอะค่ะ มันจะไม่เป็นแบบที่เราคิดก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้มันเป็นไป ปัญหาเกิดแล้ว ไม่ต้องไปถามว่าทำไมมันถึงเกิด ทำไมมันต้องมาเกิดกับเรา อย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เป็นเหยื่อนะคะ ให้คิดว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ฉันแก้มันได้ แก้ด้วยวิธีไหน เรามาหาวิธีแก้กันนะคะ แล้วก็ความคิดความกลัวฝังใจอะค่ะ ถ้าเป็นไพ่เก้าดาบเนี่ยจะเป็นไพ่ที่แบบเหมือนบางทีคิดมากคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเคยเห็นคนอื่นที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เราอย่าไปดึงดูดสิ่งนั้นมาเข้าตัวเรานะคะ ให้คิดว่าสิ่งที่เราทำเราตั้งใจดี เราอยากให้มันออกมาดี ปรารถนาดีความตั้งใจดีอะค่ะ จะนำพามาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเสมอนะคะ อืม ดีมากเลย เพราะฉะนั้นน่ะอยู่ที่ใจเลยนะคะ จริงๆโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่า แล้วพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมนะคะ โอเคค่ะ เราก็สับไพ่ เราพยายาม เราหยุดวิดีโอไว้นะคะ ตอนที่เราสับไพ่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆมากเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ Wisdom Oracle มาสามใบนะคะว่า แล้วพี่ไพ่มีอะไรจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้อีกไหม อ่า มันเป็นเดือนที่เราจะต้องทำความรู้จักสร้างความรู้จักนะคะ ให้กับคนที่ไม่รู้จักเรา แปลว่าเราอาจจะต้องเปิดตัวแล้วไหม แล้วบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอแล้วเนาะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเจอแล้วว่า อ่า จุดที่เราอยู่อะมันไม่ใช่ที่ของเรา มันเหมือนกับว่าคนที่มันมีพลังงานที่เราเปิดขึ้นมาได้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าโอเค มันจะต้องมีการเริ่มต้นแล้วนะ ต้องสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักแล้วนะ จะต้องพาสินค้าที่ตัวเองมุ่งหวังตั้งใจอยากจะขายเนี่ยออกมาสู่ตลาดแล้วนะ หรือพาตัวเองอะค่ะ ออกมาไลฟ์ขายของ เป็นโค้ช เป็นครู เป็นอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เรามีนะคะ เป็นจุดที่เรามีความรู้ และเราสามารถนำความรู้นั้นนะคะ มาแบ่งปันให้กับผู้คนได้ คุณจะมีกลุ่มคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทำค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเนี่ยเราพบเจอพลังงานของความอิ่มตัวค่ะ ก็คือ not for you อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำงานประจำมาสักระยะหนึ่งนะคะ ตั้งแต่โทนไพ่ของการงานที่เราเปิดกัน ก็จะเป็นในลักษณะของคนที่รู้สึกว่าทำงานมาตั้งนานแล้วชีวิตมันก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้เนาะ ก็อาจจะรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ของเราแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็มาย้ำเหมือนกันว่า you don't fit in นะคะ ก็คือ offense ก็เหมือนกับว่าจุดเนี้ยมันไม่ใช่ที่ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขแล้ว อืม ใจอะค่ะ อยากจะขยับขยายจะแย่แล้วเนาะ แต่เหมือนลังเลแหละ เราเข้าใจพออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีเรื่องของการลงทุน มีเรื่องของการใช้ทรัพย์สินเนาะ มันก็จะรู้สึกกังวล แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะ พี่ไพ่อยากให้เริ่มต้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของเรา เราก็พาตัวเองอยู่ในที่ที่เราอยากอยู่ อาจจะไม่ ถ้าสำหรับบางท่านนะคะ ที่ไม่ได้มีไอเดียเนาะแต่มันเป็นโอกาสที่คุณจะหางานใหม่ได้นะคะ เพราะมันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศจากเดิมนะคะ โอเค อ่า แล้วเราก็จะมี พอดีวันนี้เรามีไพ่น่ารักน่ารักนะคะ อีกใบหนึ่งที่เรายังไม่เคยใช้กับใคร <laughs> เราชอบมากสำหรับศิลปินที่วาดไพ่คนนี้ แล้วก็เขียนตำราไพ่ หน้าตานี้นะคะ เราชอบเขามากเลย เราติดตามซื้อไพ่ของเขาตลอดเลย <laughs> โอเค เราจะมาเปิดกันนะคะว่าเรามีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ อืม Intuition โอเคค่ะ พี่ไพ่ก็จะบอกว่าบางครั้งอะค่ะ สิ่งที่ตาเราเห็นนะคะ สิ่งที่ตาเราเห็นน่ะ อาจจะเป็นจากสภาวะแวดล้อม อาจจะเป็นจาก สิ่งที่เราพบเจออยู่ทุกวัน แล้วก็ข่าวหรือนั่นนี่นู่นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ เชื่อศักยภาพของตัวเอง คุยกับตัวเองนะคะ คุยกับหัวจิตหัวใจของตัวเองว่าเขาอยากจะบอกอะไรเรานะคะ บางครั้งอ่ะเขาพยายามตะโกนมากเลย แต่เพื่อนๆอ่ะไม่ได้เปิดใจหรือเปิดหูที่จะฟังเขานะคะ ลองดูค่ะ ลองทำตัวเองให้อยู่ในที่เงียบๆ อยู่ในที่นิ่งๆอะค่ะ อยู่กับตัวเองจริงๆนะคะ โดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างหรืออะไรเลย ตั้งคำถามในใจอะค่ะ ถามเขาไปว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เออ เราจะไปได้ดีไหม เขาจะบอกนะคะว่าสิ่งไหนที่เราควรจะทำ สิ่งไหนที่เราควรจะไป จิตภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ จิตเดิมแท้ของเราเนี่ย เขามั่งคั่ง เขามั่งมีเสมอนะคะ แล้วเขาจะมีทางเลือกที่ดี ทางออกที่ดีให้เรา เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ว่าเขาจะพาเราไปในทิศทางไหน ชีวิตเรากำลังใจที่ดีอะค่ะ เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ ลองฟังดูนะ บางครั้งอะค่ะ พอเราไปปรึกษาคนอื่นน่ะ เขาก็จะให้มุมมองในมุมมองของเขาเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะ พี่ไพ่ก็แนะนำ intuition ประมาณนี้นะคะ หน้าไพ่น่ารักเลย What do you feel deep inside? Your intuition is accurate อย่างที่เราบอกอะค่ะ สัญชาตญาณภายในไม่เคยโกหก ไม่เคยหลอกเรา ตั้งใจฟังเสียงเขาดีๆนะคะ เสียงจากหัวใจเรา ไม่ใช่สมองนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันนะคะว่าพี่ไพ่ self-care มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เปิดไพ่ self-care จุดๆ ขอหยิบทางนี้นะคะ มันค่อนข้างลำบากนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าพี่ไพ่ self-care มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะ Time ถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้วนะคะ Time spent worrying is time spent ก็คือบางครั้งอะค่ะ เราใช้เวลาไปกับความกังวล ความคิดเยอะ ความลังเลสงสัยนะคะ เวลามันก็หมดไป กับสิ่งที่เราใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็แล้วแต่ใดๆนะคะ ลงมือทำ อืม ลงมือทำ ค่อยๆลงมือทำทีละนิด ไม่ต้องแบบทุ่มไปทั้งตัวก็ได้ ถ้าเรายังรู้สึกไม่แน่ใจใช่ไหมคะ แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายังไม่ลองลงมือทำอะค่ะ เราจะไม่รู้จักมันจริงๆนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกร ขอให้เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่น่ารักนะคะ โทนจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยดีมากๆเลย โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ